สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ผลิตภัณฑ์ไบโอนอกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี สามารถป้องกันเชื้อไวรัสทุกชนิดรวมถึงโควิด ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายทางปากได้ และยังฆ่าไวรัสโควิดได้ภายใน ห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ตามผลการทดสอบของมหาวิทยาลัยมหิดล มีทั้งแบบชงและแบบฝากด เพียงหมุนกดเขย่า สามารถพกพาไปได้ทุกที่ มีให้เลือกถึง สาม รส รสขิง รสส้ม และรสสับปะรด สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภคะโห สิทธิชัยโย สิทธิลาโภ สิทธิสุโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็นอบน้อมแด่คุณพระธรรม ก็นอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนนกยูงมีดีที่แหวงขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีคบคนเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เป็นปีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและเล่าร้อน ใครมีเข้าคนเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวบาย คิดดูเถอะถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขนคลาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ได้สมหมายเกิดมาเป็นคนเอ่ย เจริญพรญาติโยมมาสุขสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน มนุษย์ทุกวันนี้ที่เราเห็นอยู่ ก็เป็นมนุษย์ที่มีอวัยวะถึงสามสิบสอง เขาเรียกมนุษย์บริบูรณ์สำหรับธาตุขันธ์ร่างกาย แต่ถ้าพูดถึงในหลักพุทธศาสนาแล้วมนุษยธรรมนั้น จะต้องประกอบด้วยศีลห้าเป็นพื้นฐาน สูงขึ้นไปเป็นศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เป็นพระอริยะหรือเป็นอริยบุคคล พระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีและอรหันตผล มนุษย์ก็เป็นเช่นเดียวกัน มนุษย์ ที่สามารถพัฒนาให้ตนเองเป็น มนุษย์ผู้เจริญประเสริฐเพราะศีล ฉะนั้นศีลห้าเป็นศีลสำหรับมนุษย์โลก ฉะนั้นพระพุทธศาสนาของเรา จึงสอนให้เรา ยอมรับความจริง มองหาความจริง แล้วก็ปล่อยวางเห็นไหม ศาสนาพุทธที่เวลาเราฟังให้ดีเราต้องเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนนั้นพระพุทธองค์ สอนคนเหล่าใดสอนคนประเภทใด สอนคนอยู่ในวาระวัยใด หรือบางครั้งที่เวลาพระพุทธองค์สอน คนจำนวนหลายประเภทพระพุทธองค์ก็พูดกลางๆ ให้ได้ใช้สติให้ได้ใช้ปัญญา พระองค์ไม่ตัดสินไม่สรุป ไม่ชี้โทษโดยตรงแต่พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า อันนี้ทำแล้วให้เกิดประโยชน์ อันนี้ทำแล้วให้เกิดโทษ อันนี้ทำแล้วให้เกิด ให้วิบัติ ทั้งภพนี้และภพหน้าคือผู้ทุศีลหรือไม่มีศีลนั่นเอง ที่เราได้เห็นว่าพุทธศาสนาได้ยืนยัน คำสอนการเวียนว่ายตายเกิด บางศาสนาเขาไม่เข้าใจ เขาก็บอกว่าโอ้ศาสนาคุณยังพูด ถึงแค่เกิดนะ เวียนว่ายตายเกิดแต่ของเราไม่ต้องเกิดแล้วไปอยู่กับศาสดาของเราเราทำดี แท้ที่จริงศาสนาพุทธไม่สอนให้เกิด เพราะการเกิดมันทุกข์แต่ถ้าพุทธเจ้าเราก็พูดแนวทางว่า ถ้าเราอยากทุกข์ ก็ต้องทำเช่นนี้นะ มันเป็นทุกข์แต่ถ้าอยากดับทุกข์อยากสิ้นทุกข์ก็เป็นอย่างนี้ทางหนทาง แห่ง ภพภูมิที่พระพุทธเจ้าทรง กล่าวเอาไว้ กล่าวเอาไว้นั้นเป็นความจริงที่พระองค์ทรงค้นพบและรู้แจ้งเห็นจริง ตามสภาวะภูมิธรรมภูมิจิตตามสภาวะ ที่พระองค์ทรงค้นพบและยืนยันได้ว่า คนไหนถ้าไม่ทำความดีเลย ผิดศีลอยู่ลำไปในแต่ละศีลห้านี้ไม่มีเลย ก็ต้องไปเกิดไปเป็นเปรต เป็นเปรตที่เราเห็นที่เขาถ่ายมาสูงๆยาวๆเปรตก็มีหลายประเภทที่จำแนกออกมาพวกที่ลักเล็ก ขโมยน้อย พวกที่เกิดมาแล้วก็ชอบโกง หลอกลวงต้มตุ๋นโดยเจตนา เราเห็นมนุษย์คนหนึ่งแค่เป็นมนุษย์นะแต่คงเป็นมนุษย์เปโตมนุษย์ที่เป็นเปรตเรียกเปโต ที่ชอบไปหลอกลวงจนเจ้าหลอกลวงเรื่องกฐินผ้าป่าเจ้าอาวาส ท่านตรอมใจตายอยู่ที่ภาคกลาง เขาให้ไปสัมเขาให้ไปกราบศพพระท่านก็ยังไม่ยอมไปนะแสดงว่า อายุก็มากแล้ว ไปหลายเป็นหลักล้าน บางคนก็ตั้งแก๊งต้มตุ๋นใช้กลอุบายแบบแยบยลรู้ว่านี่คือวิธีการที่จะหาเงิน ที่ไม่สุจริต แต่บางคนก็ทำ บางคนวางแผนฉ้อโกงต้มตุ๋นหลอกลวง จนถึงฉ้อโกงฉ้อราษฎร์บางหลวง บางคนชอบโกง บุคคลทั่วไป จนถึงการทำลายใส่ร้ายป้ายสีพวกคนเหล่านี้ตายไปต้องเป็นเปรต ดังจากนั้นเข่นฆ่าเบียดเบียนทุกวันนี้ อาตมาเล่าให้ญาติธรรมผู้หนึ่งฟังว่าทำไมคนเขาถึงต้องฆ่ากันเบียดเบียนกันโยมโยมจะมองโลกสวยยังไงทุกวันเนี่ย ซุ้มมือปืนมันยังมีอยู่เลย เขารับจ้างฆ่าคนก็ยังมีอยู่ เออยังฆ่าคนเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายเพื่อเอาเงินไปกินไปเลี้ยงครอบครัวแต่ไปฆ่าคนอื่นเขาก็ยังมีอยู่ ทุกวันนี้คนค้ายาเสพติดก็ยังมีอยู่ เออคนที่ทำผิดศีลผิดธรรมก็มีอยู่ แต่คนมันมีทุกประเภทนะโยมทุกศาสนา มีคนดีมีคนเลวทุกสังคม มีคนที่คิดถูกต้องชอบธรรมกับคิดผิดศีลผิดธรรมมันมี แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้า บางคนก็หลง เข้าใจว่าพระองค์นี้อายุมากแล้วมีคนไปนับถืออยู่ อ่าอาจจะว่าบรรลุก็ไม่ได้ต้องไปสัมผัสเอาอย่างอาตมาเข้าไปกราบครูบาอาจารย์ นะไปกราบหลวงปู่หลุยหลวงปู่หลุยเรียกเข้าไป หลวงปู่ทาหลวงปู่สุภี แม้ท่านหลวงตามหาบัวท่านไปวัดป่าสารวันเนี่ยอาจารย์ก็เข้าไปกราบ ท่านบวชใหม่ๆไปกราบท่านเห็นท่านก็กวักมือเข้ามาว่าเนี่ย ท่านก็ให้อาจารย์นวดอาจารย์ก็กล่าวว่าโอ้ นวดไม่ค่อยเป็นหรอกครับไม่ใช่หมอนวดท่านก็บอกให้ทำไปเถอะจากจิตจากใจเฮ็ดจากเสียแสงจากตอแหลเฮ็ดจากใจ หลังจากนั้นท่านก็ เห็นเขาปฏิบัติหลวงปู่ มามหาบัวแล้วก็ศรัทธาเคารพท่านว่าตอนเช้าๆท่านเดินจงกรมนะ เดินเป็นชั่วโมงเลยนะเดินจงปฏิบัติอย่างเคร่งครัด พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ถ้าไม่นั้นจริงไม่มีศีลมีธรรมเนี่ยท่านไม่เข้าใกล้ท่าน ตอนท่านไปรับเงินรับบริจาคเพื่อช่วยชาติทั้งทองคำที่ศาลากลาง ที่สนามกีฬาแห่ง โคราช พระผู้ติดตามหรือผู้ผู้กำกับที่อดีตผู้กำกับที่ดูแลท่านอยู่ ก็ให้อาจารย์ไปอาจารย์ก็ไปร่วมกับท่าน ในความเคารพนับถือเป็นหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ปู่จันโท พระธรรมติเมธีและพระพรหมมุนีวัด สวนวิหารท่านเมตตา พระเถรานุจำนวนมาก เรื่องด้วยถ้าท่านรู้ถ้าท่านมีคุณธรรม ท่านจะทราบได้ โดยเฉพาะท่าน ราชลังกา เจ้าหน้าจังหวัดนครราชสีมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตา ท่านทั้งหลาย จิตที่มันเมื่อมันถึงพร้อมแล้วเมื่อมันปฏิบัติดีประพฤติดี มันจะสิ่งแรกมันเห็นมันเห็นใจของตนเอง มันเห็นจิตของตนเอง มันเห็นที่เขารู้เห็นอะไรรู้แจ้งเห็นจริง เห็นว่าอันนี้ก่อให้เกิดทุกข์ อันนี้ก่อให้เกิดสุข อันนี้เป็นสุขจอมปลอมเป็นสุขที่เผ็ดร้อน เช่นกามสุขจากการกินการเสพมันจะเห็นมันจะแยกออกได้ เมื่อจิตมันสามารถวิทโยรู้ข้อวัด รู้ข้อปฏิบัติถ้าผิดปุ๊บมันรู้เลยมันตัดมันเตือนมันบอก แสดงว่าจิตที่พัฒนาเข้าสู่สภาวะธรรมชั้นสูงแล้ว ท่านทั้งหลาย มนุษย์ทุกวันนี้ เราเห็นการแย่งแย่งยิงดีชิงเด่นเราเห็นการทำลายกันด้วยกัน อย่างธรรมะเนี่ยมันฆ่าได้มันฆ่าแล้ว โดนโจมตี ใส่ร้ายป้ายสีสารพัดที่ไม่เป็นความจริงจนถึง เห็นคนเข้ามาที่จะมาแงะมางัดมาทำลาย มาปล้นมาจี้ว่ามีตังค์เยอะ แต่ถ้าอาจารย์ไม่ได้ศีลได้ธรรมเนี่ยก็คงจะต้องแพ้พ่ายแพ้หรือโดนคนเหล่านี้ทำร้ายไปแล้วเมื่อมันทำร้ายด้วย ต่างตัวต่างๆมันก็ทำร้ายด้วยคำพูดใส่ข่าว ฝ่ายสีซึ่งอาจารย์ไม่ได้หวั่นไหวในเรื่องเหล่านี้ แต่อาตมาเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมเชื่อมั่นเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพระสมบำเพ็ญบารมีไปเถอะทศพล หลวงปู่พุทธานิโยให้สอนศาสนีเลยบอกให้เราตั้งใจทำดีอยู่ในศีลในธรรม ถ้าเรายังไปสิ้นเข้าสู่พระนิพพานก็สร้างบุญกุศลบารมีไป พลังมันเก่งกล้าสะสมเสนาสนะก่อนอันดับแรกอันไหนที่เป็นไป เพื่อประโยชน์ส่วนรวมให้กระทำเช่น วัดเนี่ยเราอยู่เราไม่ซ่อมแซมไม่ดูแลก็ไม่ได้ต้องสร้างเสนาสนะให้คนได้มาถือศีลปฏิบัติธรรม ให้คนได้มาใช้ประโยชน์แม้กระทั่งศาลาที่พัก ทำให้คนเราพักนี่แค่นั่งพักร้อนพักแดดเขาก็ได้บุญ เราให้คนมาสวดมนต์มาปฏิบัติธรรมเราจะไม่ได้บุญได้กุศลได้อย่างไร เหมือนสร้างบ้านให้คนเช่าอย่างต่ำเราก็ได้ค่าเช่า สร้างประโยชน์สร้างศูนย์รวมเช่นพระธาตุเจดีย์เนี่ยมันเป็นศูนย์รวม รวมอะไรอยู่ รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัตถุธาตุแม้แต่ท่านล่วงลับไปแล้วเช่นพระอรหันต์ เราก็ยังมี อาจินไตยคือพระบรมสารีริกธาตุ อร่อยกราบไหว้สักการะ เอาไว้ให้ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมใช้ระลึกถึงโครงสร้างมันแข็งแรงมันก็อยู่ได้นาน ไปกราบไปไหว้ก็น้อมจิตเข้าไปถึงเมื่อจิตใจของเรายังไม่เข้มแข็ง อ่าบางคนไหนที่จิตใจเขายังไม่เข้มแข็งที่จะละ กามคุณละทางโลกได้เขาก็นับถือพระพระ เช่นเครื่องรางของขลังพระพุทธรูป เออหรือไม่เครื่องรางของขลังเอาไว้เป็นที่นึกยึดเหนี่ยวจิตใจ เวลาทำดีออกรบจับศึกทหารกล้าทั้งหลาย ฉะนั้นการที่บางคนนับถือก็เพื่อ เอามาเพื่อที่พึ่ง เอาที่พึ่งแต่บางทางใจแต่บางทูตนับถือคุณธรรมไม่ต้องเอาวัตถุ เอาแต่หลักธรรมแล้วไปปฏิบัติให้เขาเป็นตัวเองให้เป็นที่พึ่ง เป็นอัตตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนแต่บางคนเนี่ย ชอบของช่วยชอบสิ่งช่วยเช่นบางคนมีแรงก็กินยา บำรุงเออ ไปไหนทีก็ ต้องใช้ยวดยานพาหนะแต่บางคนไม่หรอก ชอบเดินออกกำลังกายไปในตัว เหมือนกันการบริโภคธรรมการศึกษาธรรมก็เพื่อบางครั้งก็ชำระจิต เนี่ยอย่าลืมนะกฎแห่งกรรมเป็นจริงเนี่ยโบราณโบราณเขากล่าวไว้อาจจะขอทำนายเอาไว้ นะ ขอประกาศณที่ในรายการนี้เอาไว้ ว่าคนใดก็ตาม ด่าพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณปู่ย่าตายายโดยเฉพาะบูรพาวิรกษัตริย์ผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน อันดับหนึ่งเนี่ยคนเหล่านี้จะไม่เจริญ คุณจำอาจารย์ไว้ให้ดีสองด่าพระสงฆ์องค์เจ้า บางท่านท่านไม่ได้ผิดเยอะ บางท่านท่านยังมียังมีศีลมีธรรมแต่กิริยาท่าทางของท่าน เราอาจจะไม่ชอบหรือได้ยินข่าวคนอื่นมาโจมตีท่านว่าท่านหรือ ไปว่าซาเสียเทเสียจำของอาจารย์ไว้กรรมพวกนี้มันเร็วมาก คุณจะมีครอบครัวคุณก็ไม่มีความสุขคุณอยู่ใน ทำธุรกิจคุณก็จะล่มจม และที่สำคัญปากของคุณเนี่ยจะเป็นโรคร้าย จำคำพูดอาจารย์ไว้ไอ้พวกที่ออกทีวีด่าพระสงฆ์องค์เจ้าว่าทำลายบั่นทอนพระสงฆ์อย่างเดียว พวกตะกะศาสนาอื่นหรือพวกทฤษฎีใหม่หรือพวกที่ต้องการทำลายศาสนาเนี่ย เขาจะต้องทำลายสถาบันสงฆ์ให้ได้ ศาสนาพุทธนี่ทำลายไม่ได้หรอก อาจารย์เชื่อว่าไม่มีใครทำลายได้ แต่องค์กร พระพุทธศาสนา ในอินเดียล่มสลายนี่ก็เพราะพระสงฆ์โดนทำลายวัตถุโดนทำลาย ศาสนาเมื่อไม่มีพระสงฆ์ศาสนาก็จะมีแค่พระว่าพระพุทธศาสนา แต่ก็มาเจริญศรีลังกาอินมาเจริญที่ประเทศไทยสยาม พุทธภูมิ มอญพม่า แต่ถ้าจีนอย่างเงี้ยแต่อินเดียล่มสลายเห็นไหมโยม ฉะนั้นเช่นเดียวกันให้เราใช้ปัญญาให้มาก เรื่องวัฒนธรรมประเพณีเพราะวัฒนธรรมประเพณีมันเป็นรากเหง้า ของชาติของเผ่าพันธุ์ และพยายามจะแบ่งว่าเราเป็นคนเหนือเราเป็นคนใต้เราเป็นคนอีสาน เราเป็นคนนี่บ้านเรานี่พวกเราไอ้คนพูดอย่างนี้ก็เป็นคนแบ่งแยกนะโยม แยกสร้างความแตกแยกเราคือคนไทยอยู่ใน ประเทศไทยธงไตรรงค์อันเดียวกันเรามีพระกษัตริย์องค์เดียวเรามีพื้นแผ่นดินไทยซึ่งแบ่งแยกไม่ได้ไม่ว่าภาคไหนภูมิภาคไหนแต่มีประชาชนไทยเกิดที่นี่เผ่าพันธุ์ที่นี่ เราคือคนไทย ฉะนั้นท่านทั้งหลายตะกะภาวะนี่แค่คนพูดให้เกิดการแตกแยกชิงชังกัน มันบีดขบวนการ ถ้าเราตามไม่ทันรู้ไม่ทันเนี่ย วันนี้เราต้องยอมรับนะแต่แม้แต่คณะสงฆ์ก็อย่างอาจารย์นี่โดนโจมตีทั้งหมด ว่าเป็นพระที่ พูดง่ายๆว่า เป็นพระที่แสวงหาแต่ประโยชน์ว่าอย่างนั้น เป็นพระเล่นคุณไสยว่าอย่างนั้นเป็นพระล้มเจ้าว่าอย่างนั้นอ้าวไปใหญ่เลย ตอนที่ พี่น้องเสื้อแดงมาทำบุญ ตอนนั้นทาสีแดงรองพื้นอยู่ยังไม่ทาสีทองไม่เสร็จ คนก็ปัตนามเลยวันนี้วัดป่าศรีชมชื่น เป็นวัดเสื้อแดง คนหลายคนในปากช่องนี้อาจารย์รู้จักกันเป็นฆราวาสนับถือกันเลย อย่าไปทำวัดนี้นะว่างั้นเอ้าตายแล้ว วัดนี้คือวัดเสื้อแดง ไปทำบุญวัดนี้ก็ไปถือไปช่วยพวกล้มเจ้าเอาไปขนาดนั้นเลยนะมีคนเล่าให้ฟัง หารู้ไหมว่าอาจารย์กับท่านไปชัยนับถือกันมาก นะเราถือกันมานานอาจารย์นี่มีลูกศิษย์ที่เป็นนายทหารที่ร่วมสร้างวัดตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือพลโทศาสตร์พงษ์เสนคำ ราชองครักษ์สวนจิรดา อาจารย์นี่ให้ความเทิดทูนสถาบันบางสัตว์เป็นอันดับต้นอันดับหนึ่งเลย พ่อนี่เป็นทหารเก่านะพ่ออาตมาเนี่ยแล้วพ่อก็สั่งห้ามเลย สอนเราเนี่ยยกรักภักดีมากเห็นไหม มันทำลายละตองพออะไรนี่ไปปุ๊บอ้าวก็มีเงินมีทอง มาสะสมมาวางไว้อยู่ในวัดนี่เยอะมากเหมือนกันเสียตายทั้งหลายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนพวกเราไอโอบางก่อนเลยที่เราไม่รู้จักเลย โจมตีเลยใส่ร้ายป้ายสีอย่างนู้นอย่างนี้แท้ที่จริงไม่เป็นความจริงเลย แต่เนื่องด้วยอาตมาเชื่อกฎแห่งกรรม ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าอย่าไปหวั่นไหวนะ การสร้างบุญกุศลบารมีมันจะมีอุปสรรคมาก มันจะมีมารมาผจญ มันจะมีขวากหนาม นั่นมันบททดสอบแห่งการบำเพ็ญบารมีที่เราเราไปเดินธุดงค์กันนั่นท่านสอนอะไรเรา ธุดงค์ในเดินป่าเดินดงนะให้แล้วแต่ว่าบางทีไม่เจอบ้านคนก็ไม่ได้ทานข้าวต้มน้ำตาลทรายแดงทานในในป่า เงินเขาถวายห้ามรับเป็นขาดนะ เออไม่ใช่แล้วนะ แต่เนื่องด้วยที่อาตมาก่อสร้างเนี่ยก็ในช่วงหลังนี่ก็ไปทางใต้ก็ให้ลูกศิษย์ดูแลบริหารกัน นะไม่เคยได้รับนอกจากลูกศิษย์เดินทางอีกกรณีหนึ่ง ท่านทั้งหลาย ขอให้เราเป็นมนุษย์ ผู้เจริญประเสริฐเถอะอย่าเป็นมนุษย์เปโตอนุชีโวนิเดเรฉานเลย เป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานทุกเพศเลยทำดีถ้าจะบอกว่าเป็นมนุษย์เป็นเทวดาถ้ายังไม่สิ้นกิเลส เกิดเอาไปสวยกว่าเก่าสร้างบุญกุศลไปไปพบชาติมันสั้นลง เออเกิดมามีความเพียบพร้อมได้สร้างทาน มีความบริบูรณ์ทั้งร่างกายก็เลยรักษาศีลปฏิบัติธรรมก็มีโอกาสบรรลุโมกขธรรม ถ้าเราไม่สร้างบุญกุศลทำแต่ความชั่ว ตายไปก็เป็นสัตว์เดรัจฉานมากเออเป็นเปรตเป็นอสูรสัตว์นรกแล้วกลัวจะได้กลับมนุษย์ละโยม มันช้ามันนานนะ เมื่อได้เป็นมนุษย์แล้วก็ลองบำเพ็ญไป แต่เด่นวันกฐินนี่เช่นช่วงนี้ก็กฐิน อ่า เหลือก็อีกไม่กี่วันกฐินมันหมดวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายน นะที่วัดป่าศรีชมชื่น ในสำนักสงฆ์ศรีชมชื่นก็ได้จัดพระกฐินสามัคคี นะมีท่านรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็เป็นประธานท่าน สิริ โชติศักดิ์สิรินี้เป็นญาติธรรมที่นับถือกัน ท่านทั้งหลาย บุญกุศล มันส่งให้เรามีความสุขความสำเร็จความเจริญบาปมันทำให้เราเกิดทุกข์เกิดวิ เกิดวิบัติเดือดร้อนฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ทำไมไม่สร้างบุญสร้างกุศลล่ะคุณโยมจะไปทำบาปทำกรรมกันเลยรักกันดีกว่า เอ่อเกลียดกันดีกว่าชังกันแม้กระทั่งท่านประชัยไปทำ โครงการที่จะไปทำที่ชนะก็ดีสร้างพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ก็ดีปรารถนาก็เพื่อให้ เกิดนำพาความเจริญความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนสร้างพลังงานสร้าง ฐาน โครงสร้างของชาติให้เกิดความเข้มแข็งเรื่องพลังงาน แม้กระทั่งโพธิสัตว์กวนอิมก็เพื่อให้เกิดความมีเมตตาความรัก ต่อกันเพราะพระโพธิสัตว์หมายถึง ผู้ที่มีเมตตามหากรุณาอันเปี่ยมล้นเพื่อจะโปรดสัตว์สรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ดังนั้นท่านทั้งหลาย การจะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องเสียสละท่านั้นนะโยมถ้าไปเสียสละจะไปทำทำไมเพราะที่เอาเราก็แข็งแรงเข้มแข็งอยู่ทางภาคกลางมีความเจริญ ทางด้าน วัสดุ เช่นปูนวัสดุก่อสร้างวัสดุ ภัณฑ์ต่างๆแม้แต่ยาแม้แต่ชีวภาพที่เราสร้างปุ๋ยเออก็ดี เออใบอุดอกใบแซมจนถึงเออ สิ่งที่ประโยชน์ที่พีไอสร้างมีคุณภาพทั้งนั้นมีประสิทธิภาพ เราก็พอแล้วแต่ทำไมท่านประชัยอายุก็มากแล้วตั้งแปดสิบท่านถึงให้ลูกให้หลานเออให้พรรคพวกเพื่อนฝูงได้ไปร่วมพัฒนา ให้เกิดความแข็งเข้มแข็งแข็งแรงทางด้านเศรษฐกิจนะให้เป็น ทรัพย์ในดินสินในน้ำเพื่อจะได้ให้พี่น้องอยู่บริเวณนั้นได้ลืมตาอ้าปากได้ใช้ประโยชน์ท่านก็เป็นผู้ลงทุนให้ประโยชน์ต่างๆส่วนมากก็ได้กับคนอยู่ท้องถิ่นหนึ่งได้ทำงาน สองได้รับภาษีสาม ได้ใช้พลังงานที่เป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นผลิต โรงงาน กำจัดขยะ เพื่อผลิตให้เป็นไฟฟ้าเห็นไหม ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จากลม เอออย่างนี้เป็นต้นท่านทั้งหลาย คนเราแค่ปรารถนาดีคิดดีก็เป็นสุขแล้วครับ เออเป็นกุศลเป็นบารมีและท่านพูดท่านก็เอาออกมาสื่อสารต่างๆก็หวังดีต่อชาติต่อบ้านเมือง ดังนั้นท่านทั้งหลายขอให้เรามีความรักมีความเมตตาต่อกันจ้องจับผิดตนเองเพื่อแก้ไขเพื่อปรับปรุงเพื่อทำจิต ให้ตัวเองให้ผ่องใส ใจเบิกบาน ท่านถึงบอกว่ายัง สุขอื่นใด ยิ่งความสงบไม่มีให้สงบจากกิเลสจากตัณหาจากอุปาทานจากความเร่าร้อนจิตใจเราก็เป็นบุญเป็นกุศล นะวันนี้ก่อนจบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรื่องไพรัตน์เพื่อเพื่อสมปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างเนี่ยอาจารย์ขอไปนะแม้แต่ ไปโอนนอกแม้แต่ปุ๋ยเนี่ยไปชุมชนไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ ส่วนราชการวัดวารามท่านให้ตลอดไม่เคยปฏิเสธอาตมามาร่วมยี่สิบปี แล้วท่านก็มีความปรารถนาดี ต่อพี่น้องประชาชนท่านบอกช่วยคนจะได้บุญมากอาจารย์ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง นะท่านประชัยเรียบร้อยรับดีหวังดีต่อประเทศชาติ ต่อพี่น้อง ชาวไทยอย่างว่าดังนี้ก็จบรายการ ก็จะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้โอมสนุมุมีประมาณจงมีส่วนบุญ มนุษย์ผลข้ากระทำทางการบรรดล และได้กระทำตามอุปการเราได้เป็นที่ปิยาทรงคุณ คือบิดามาตุเป็นประธานทั้งอีกข้าได้ และสมภพาทั้งผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็น ทั้งเราเป็นการวิจัยชั่วดีและเราที่สร้าง พยานุเวตัวสัตว์ในวัดโลกเป็นเกณฑ์คือในภูมิ วิสามสถานโดยกำเนิดสีราบี ขนาดกันสีมีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดานก็ด้วยจากกันเราได้ได้รู้กุศล ข้าให้เราได้มีผู้ทนาปดานสวดข้าให้ที่ใบรู้พันโคเทวันกุลประการให้สัตว์ทั้งไรประจักษ์สุนวิทุลโมทนาวิคราน พระโมทนาประสาททวันข้าประสาท ประสิทธิ์ประสงค์ข้อจงสรรพสัตว์นิราชาเวนชีเพสุขีวิธนุงถึงบทเกษม วิสารโดยตรงพาธิพาลงสงบสงัดความปรารถนาประชาทุก มีงามดูวิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจะสมบูรณ์พัฒจรัญเจริญ
เครื่องดื่มโปรไวต้ามีคุณภาพเหมือนโยเกิร์ต เพราะมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกในเม็ดบีช มีวิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก ช่วยย่อยอาหารและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็น อยู่ได้นานถึง แปด เดือน